ง่ายอยู่บ่อ้าย ง่ายอยู่เนาะ แข็งบ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ควายมันย้านละบัดนี้ เปิดคลิปมาก็ได้ โอ้ยเนาะ โดย ควายเถิก ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดี ยามบ่ายๆ เนาะ บ่าย 3 บ่าย 4 โมง 4 โมงแลงแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไวอีหลีวันเวลาก็ได้ บ่าวลีมาเบิ่งต่อเนื่องจากมื้อวานนี้เนาะ บ่าวลีเข้ามาเบิ่งทางช่างเพิ่นเจาะน้ำก่อนเนาะ พอดีให้เพิ่นมาเจาะน้ำให้ทางสาวแต๋ว หรือว่าเอื้อยแต๋วเฮานี่แหละ มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาเบิ่งก่อน บ่าวลีก็เดินทางมาหลายทางไป ค่ำแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่แล้วอยู่ ตึมๆ อยู่ ทางช่างเพิ่นก็ได้ ขออนุญาตย่างวนมาทางนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นได้หม่องเจาะแล้ว เจาะอยู่หั่นอันนั้นเนาะ ปึ๊บ น้ำก็หิ้วเอาในนี่เลยอันนี้ เพราะว่าต้องย่างมาพี่น้อง รถมันเข้ามายากเนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด สบายดี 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 พี่น้องเอ้ย ได้จักเม็ดล่ะ หาก็ได้ 20 บ่ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเลือกหม่องเจาะอยู่นี่พอดีอันนี้ สองคนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางช่างเพิ่น ปึ๊บ โอเค เจาะง่ายอยู่บ่อ้าย ง่ายอยู่เนาะ แข็งบ่ โดย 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 ช่างว่าให้มันเป็นดินดานได้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ดินดานบ่ ดินดานแข็งเนาะ โต สิเป็นตาลอดอยู่บ่ซั่น พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำเราก็หิ้วเอานั่นนี่เลย ง่ายอยู่ บ่ต้องไปซื้อไปหาพี่น้องเอ้ย เราเที่ยวหิ้วเอานั่นนี่เลย มันดินดาน บ่ได้เบิ่งแล้วว่าอยู่นี่มันดินดาน ดินดานมันอยากเจาะอันยากแหน่หน่อยหนึ่ง เบิ่ง ไปหาทางเอื้อยแต๋วกัน เป็นจั่งใดเนาะ ไปหาทางเจ้าของแล้วก่อน โอเค สบายดีเอ้ย สบายดี โอ้ย มายามใดไปกินแต่นมอันนี้บ่ เอา โอ้ย น้าบ่าวลืมซื้อขนมมาฝากอีกแล้ว มีแต่ปิ้งไก่เด้อ
ขอบใจเพิ่นเด้อ
ปิ้งไก่กับข้าวโพดเด้อเว้ย
ขอบใจ สบาย
ไว้สู่ช่างกินเด้อ
โดย โดย
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว กินปลาทู
กินปลาทู
โดย
โดย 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 ระวังหมากินได้เด้อ
นี่นะบ่าวว่าลังกะสีจะซื้อมื้ออื่น คืนจะนอนบ่ได้ฝนตก
หืม
สั่งแล้ว มื้อนี้จะซื้อสังกะสี มื้ออื่นให้เจ้าซื้อให้ว่า เปลี่ยนหญ้านอนบ่ได้คืนนี่นะ
มันเป็นจั่งใดก็
มันรั่ว
เดี๋ยว อันนี้ไม้ก่อน นี่ไม้ก่อน
ผัวเขาว่าจะให้ซื้อให้มื้ออื่น เพิ่นสิมุง
อยากได้สังกะสี
โดย กับผ้าด้านนี่เด้ ผ้าด้านมาอ้อม เท่านี้แหละกับน้ำสร้างนั่นแหละ แนวก็อยากได้แฮงนะ ซื้อแล้ว สิม้างออกหญ้า สิเปลี่ยนสังกะสีใส่ใหม่ มันรั่วนะบ่าวเอ้ย ฝนฟ้า คืนจะตกไม้บ่แลงนอนบ่ได้นี่
บ่
มันเปียก โดย นั่งเอาเมื่อคืน ลูกก็เปียกเบิดคืนนี่มันฟ้า
โดย
เพิ่นสิไล่ให้แผ่นสังกะสีจักแผ่น แล้วจะซื้อมาให้มื้ออื่นเพิ่นน่ะ
อันจะก็เบิ่งเงินเบิ่งทองก่อนหั้นแหละ โดย ว่ามันพอบ่หั้นน่ะ
โดย โดย เงินยันบ่พอทางช่างเนาะนะบ่าว
ห้วย แนวมันแล้ว
โดย
ต้องจ่ายเงินค่าช่างค่าหยังก่อน เบิ่งก่อน โดย
ทางช่างแล้วพุ้นละ โดย โดย
แต่มันพอมันหยังก็เฮาสิซื้อมาให้ดอก โดย บ่ยากดอก
ว่าเมื่อคืนก็ฝนเลยรอแมลงมา ตกอีกแล้วแมลง เห็นบ่ล่ะบ่าว มันจะดื้อได้ อย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อ บ่แม่นขนมนะลูก บักสาลีเด้อลูกล่ะ มันแฮงปิดหน้านี่ <laughs> ตื่นแต่นอนนี่ เห็นบ่ล่ะบ่าว เห็นบ่ กิน
โอเค ผู้นั้นบ่ ผัวเจ้าผู้ตักน้ำหั่นบ่
โดย ผู้ทางสีแดง
โอเค โอเค
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาแต่จักโมงหั่นน่ะ ทางช่างเพิ่นนี่
มาประมาณ 7 โมงนั่นแหละ ແລ້ວມັນກັບຫີນນີ້ແຫຼະ ມັນຈັ່ງນັ້ນແລ້ວ ມັນຈັ່ງນັ້ນແລ້ວ ມັນຂີ້ຫີນນີ້
ຂີ້ຫີນແຂງ
ແລ້ວນັ້ນແລ້ວເນາະ ລະເບົາ ຄັນວ່າມີຂີ້ຫີນແລ້ວເຖິງແລ້ວ.
ເພິ່ນເຈາະແຕ່ນັ້ນພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ ແຕ່ມາຮອດ.
ໂອ້ ອໍ
ຈົນບໍ່ໄດ້ພັກ ເພິ່ນກໍພັກກິນເຂົ້າແລ້ວກໍເຈາະໃໝ່.
ໂອເຄ ໂອເຄ ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ ດິນມັນ ໂດຍ ດິນມັນແຂງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ດິນຫີນດານ.
ດິນດານ ເຈາະຍາກແດ່ຈັກໜ້ອຍວ່າຊັ້ນ.
ຄັນບໍ່ມີຫີນດານ ແລ້ວແຕ່ເພນພຸ້ນ ສະບາຍພຸ້ນ. ຊາເຫັນຊ່າງເຂົາ ເຂົາທາງແຕ່ລະຄົນ ມັນກໍແລ້ວໄວເນາະ ອັນນີ້ມັນຫີນດານ.
ກໍບໍ່ຍາກປານໃດ ຖ້າວ່າມັນ
ເພິ່ນເຈາະໃຫ້ມັນເລິກເນາະ.
ພຸ້ນແຫຼະ ຄ່ຳມືດພຸ້ນແຫຼະ ຊິແລ້ວ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທີ່ເຈົ້າ ຍາກເຕີບຢູ່. ເປັນແນວໃດ ຄືວ່າໄດ້ເອົາຢູ່ຫັ້ນ ໄດ້ຄຸຍກັນກັບຜົວ?
ໂດຍ ເພິ່ນຈະມັກໝ່ອງນັ້ນ.
ເພິ່ນມັກຢູ່ຫັ້ນ ຜົວບໍ່ມັກ ຫຼືເມຍມັກ?
ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນມັກ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມັກນຳບໍ່ຊັ້ນ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ມັກຄືກັນແຫຼະນະເບົາ. ຜົວຢູ່ໃສກໍຢູ່ຫັ້ນເນາະ ເມຍ.
ຜົວໃຫ້ ຜົວເອົາຢູ່ໃສກໍຢູ່ຫັ້ນ.
ໂດຍ ຕາມໃຈຜົວເນາະ.
ໂອເຄ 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 ເອົາເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ເທິງພີ້ ຈັກວ່າຊິບໍ່ມີຮອດດິນດົງດິນດານໄປຈັກ.
ໂດຍ ແມ່ນ. ນີ້ແຖວເພິ່ນພຸ້ນ.
ມັນມັກຢູ່ຫັ້ນຕິ?
ໂດຍ.
ແຕ່ມັນກໍເໝາະຢູ່ໃນຫັ້ນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ມັນຄ່ອຍລົງຫັ້ນເດ້ ຫັນໜ້າລົງພຸ້ນເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຫັນຢູ່ໃສກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຫັນມາທາງພີ້ເລີຍພີ່.
ຫັນອອກມາພີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ລະມັນງ່າຍຢູ່ເດ້. ເຮັດຄ່ຳມືດພຸ້ນແຫຼະ ມັນຊິແລ້ວນີ້ ຈັກຊິແມ່ນຈັກແມັດ ດຽວຈັ່ງຊິໄປຖາມຊ່າງເພິ່ນເນາະ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເບິດແລ້ວ ຊຸມເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ.
ກິນແລ້ວ ຍັງຕະແລງ.
ຮ້ອງຜົວເຈົ້າມາພີ້ດູ.
ເຮີ້ຍ ມາພີ້ເພິ່ນ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເດີ ມານັ່ງນຳເຮົານີ້ແດ່ ຖາມໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບໍ່ໄດ້ໄປລ້ຽງຄວາຍມື້ນີ້ຕິ?
ບໍ່ ທາງ
<laughs> ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ນີ້ຜົວລາວເນາະ.
ໂດຍ.
ມາສອງສາມເທື່ອແລ້ວຫາກະຊິເຫັນ.
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນ.
ລາວບໍ່ໄດ້ຢູ່ ໄປເລີຍ.
ບ່າວເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ
ຜູ້ດຽວ ເປັນໜ້າເປັນຫຼັງ.
ໄປແລ່ນຫາເງິນຫາຄຳແບບພໍໄດ້ຊື້ເກືອແປ້ງນົວນະ.
ແຕ່ຍັງບໍ່ຢາກກຸ້ມເລີຍ ອັນນີ້
ກໍດີແລ້ວ ກໍດີແລ້ວເນາະ ໃຄກວ່າຊິນອນ
ເຊົ້າພໍໄດ້ຊື້ເກືອແປ້ງນົວ.
ໃຄກວ່າຊິນອນຢູ່ຊື່
ໆ. ໂດຍ ພໍໄດ້ກຸ້ມລູກ ແລະຊື້ຂອງກິນໃຫ້ລູກ.
ລູກມັນກໍດີແລ້ວ.
ມັນໜັກ ພໍໄດ້ແຕ່ເລັກນ້ອຍແຫຼະນະບ່າວເອີຍ.
ພໍໄດ້
ຊື້
ພິກແປ້ງນົວ ພໍບໍ່ຂາດພິກແປ້ງນົວ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຫຼາຍດອກ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຜູ້ດຽວຫາເງິນລາວກໍ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຜູ້ດຽວແລ່ນໜ້າແລ່ນຫຼັງ ມີແຕ່ເມຍລະຢູ່ໃນຖຽງນີ້.
ຊື່ຫຍັງກໍອ້າຍລາວນະ? ເຈົ້າຊື່ຫຍັງກໍ?
ຊື່ໜຶ່ງ.
ຊື່ໜຶ່ງ ບ່າວສົມໜຶ່ງ.
สมหนึ่ง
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 นึก
นึกสมนึกโอ
โดย้
เจ้าเจ้าเจ้าจักปีแล้วก็อ้ายจักปีแล้ว
30 ปลายได้ข่อย
30ปลาย
เมียแก่กว่า
30 ปลาย
เมียน่ะแก่กว่าเพิ่น
แม่นอยู่บ่
เบิ่งหน้าก็ เบิ่ง
<laughs>
โน่นหน้าตาน่ะ
เจ้า
มันน่ะ
ชามปลายเท่าไรจ้ะเจ้า
ประมาณ3 33 32นี่แหละ
พอได้35ข้อยหา
ก็ห่างกันด้ามปีนี้
35ปีนี้ข้อย
เจ้าเจ้าหากก็มีลูกน้ำกันผู้หนึ่งนี่เนาะ
สองแล้วเสียผู้หนึ่ง
สองเสียผู้หนึ่ง
โอเสียผู้หนึ่งเจ้าเจ้า
เจ้า
ผู้ชายผู้หนึ่งก็
เด้อผู้ชายเบิดเลย
โดยกับผู้นี้ผู้ชายเบิดผู้นี้
โดยโดยผู้นั่นแหละ
ลูกตัวพุ่น
ผู้นและผู้หญิงผู้น่ะเนาะ
โดย ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้หญิงกับผู้ชายคือกัน
โดย
เอ
อันนี้ผู้ชายเบิด
อ อ่าอ่าอ่า
เบิก
อืม
<laughs>
นี่ดื้อ
พี่น้องสังกะสีอันน่ะเทียงเจ้าน่ะมันจักแผ่นกันว่าเจ้าจะ
เจ้าก็แนะให้เราเบิ่ง
ไล่เบิ่งอยู่บ่
ผมค่อยมาคิดเบิ่งว่า ประมาณอยู่ข้างละ8
จักฟุต
เจ้าก็แนะให้เราเบิ่ง
ยาวเติบได้เนาะ
ยาว8ถึงบ่เนาะ8 ฟุต
8ฟุตสิได้อยู่บ่10ฟุตมันสิยาวโพดบ่
ฟุตยาว
<laughs>
เก้าเนาะ
9ฟุตมัน
9 ฟุต
มีอยู่ติจังกะสี9 ฟุต
มี9 ฟุต 9 ฟุตมี
โอเค ฟังเบิ่งนี่แหล้วเฮาเบิ่งไล่เบิ่งเงินเบิ่งคำก่อนจ่าย
เจ้าเจ้า
โดย
ค่าน้ำค่าในถ้ามันพอกับมื้อหน้ามื้อในแล้วเฮาสิซื้อมาให้
พาด้านนี่พร้อม
เจ้าเจ้า
คันพากระจาดได้จักแผ่นหั่นอ้าย
เจ้าก็แนะเบิ่งให้เราฟังเบิ่ง
ประมาณ1 2 4 6 8นะ
พากระจาดฉัน
7-8แผ่นเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ใหญ่เด้
มันหอม
แม่
พี่น้องเอ้ยนะ
ห้องเดียว
ประมาณ 8นี่แหละ
อืม อืม
แม่น
พี่น้องเอ้ยเสียแต่มันสูง
โดย
มันอยากสูงเถียงเรา
เพราะว่าสูงไก่ขึ้นชาเพื่อนนะเฮ็ด
เห็ดไก่เด้
แบบ หลีกไก่
ไก่ขึ้นจับเข้า
ไก่มันช้าได้มันต่ำไก่ช้า
ข้าวสาร
โดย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  มันต่ำหลายไกลสิบินขึ้นเนาะ
โดย
โดย
<laughs>
เห็ดสูงคือไก่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่อันงัวควายอันเจ้าเลี้ยงใช่อันนั้นบ่ใช่แซวนั่นบ่
บ่
สองตัว
ควายสองตัวตัวแม่ลูก
ควายน้องเด้น้องลูกป้าลูกลุงนี่แหละ
ควายอ้ายเราเอื้อยเรา
เออ
ป้าลูกลุงแบบเหมือนลูกคิงดอกแบบป้าลุงใครเคียงนะ
มีแต่ของเพิ่นมีแต่ของเพิ่นเบิดน่ะ
โดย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 
เป็นของ ควายสองตัว
สองตัวแม่ลูกน้อง ลูกน้อยตัวหนึ่ง
โดย อื
บ่เป็นของลาสำหรับของแม่
ม อืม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 
เลี้ยงให้แม่
ปกติอ้ายก็ไปเลี้ยงแต่ควายเห็นบ่หรือว่าแนวใด
โดย
ไปเฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานแนวอื่นนำบ่
บ่กัน
งานอื่นนำ
เฮ็ดหยังแหน่
งานอื่นแบบมีผู้จ้าง
เป็นผู้จ้างไปแบบสมปกสมปูนในหมู่นะ
ไป พอได้ซื้อ
แบบเป็นกรรมกรเขานะเถอะ
กรรมกร
พริกไปกึ่งนัว
อืม
มีแต่เมียอยู่ผัวไปแล้วก็บ่นี่
ไปก็หลายวันหนึ่ง7 8 9 10
สับนี้แล้วก็มานี่สับนี้
ໂດຍ ໂດຍ.
ລາວບໍ່ເຄີຍຢູ່ໃນຖຽງດອກ ຫາ
ແລ້ວບາດງານເຮັດແລ້ວ
ງານແລ້ວ ບໍ່ມີງານແລ້ວ ວ່າຊິເລີ່ມເຜົາຖ່ານກັນເດ້ ເຕົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເປືອ ເຕົາພຸ້ນ
ເຜົາຖ່ານວ່າ
ພໍໄດ້ຊື້
ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ມັນຝົນຕົກ.
ພໍໄດ້ຊື້ນ້ຳມົກນ້ຳມັນລົງນາອີກບັດນີ້. ມີແຕ່ລາວນີ້ຫາເງິນ ເປັນໜ້າເປັນຫຼັງ.
ເອີ ກະແນວມັນແຫຼະ ມີກັນ
ລູກເມຍເຈັບເປັນກະລາວແຫຼະ ເບິ່ງແຍງ.
ໂດຍ.
ເງິນຄຳລາວນະ.
ອ້າຍນີ້ຄົນບ້ານນາແພງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແລະເຈົ້ານີ້
ບ້ານໜອງກຸງ.
ບ້ານອື່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ມາໄດ້ຜົວຢູ່ພີ້.
ໂດຍ ໜອງກຸງຫົວຄຳ ເຈົ້າຮູ້ຈັກບໍ່?
ດົງກຸງ
ຫົວຄຳ ແຖວດົງນ້ອຍ.
ດົງນ້ອຍຫົວຄຳ.
ໂດຍ.
ໃກ້ເຊໂນພຸ້ນບໍ່?
ເມືອງອຸທຸມພອນ ເມືອງດຽວກັບເຊໂນ ກໍບໍ່ໄດ້ໃກ້ເດ້ ລຸ່ມເຕີບເລີຍ 10 ບ້ານ 10 ບ້ານຍັງຮອດບ້ານຂ້ອຍ.
ທາງໄປຫຼັກ 35 ພຸ້ນແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ທາງບໍ່ຕະຫຼາດເກົ່າ ຕະຫຼາດໄຟໄໝ້ ເຫັນແລ້ວວ່າເຮີ້ຍ ກົງສຳສານະ ລຽນ ຕະຫຼາດແລງຫັ້ນແຫຼະ ຕະຫຼາດແລງ ຂ້າງຕະຫຼາດແລງ ລົງຫັ້ນແລ້ວ.
ອໍ
ບ່ອນໄຟໄໝ້ຫັ້ນນະ ເຊໂນແຕ່ເກົ່າ.
ບ້ານ ໂອເຄ ໂອເຄ ແຕ່ດົງນ້ອຍ
ລ້ຽວລົງຫັ້ນ ລ້ຽວລົງຫັ້ນທາງນະ.
ບ້ານໜອງກຸງ.
ບ້ານໜອງກຸງ
ຊື່ບ້ານ.
ໃກ້ກັນ.
ບ້ານນາແພກກັບເອົາຜົວຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນ ເອົາພີ່ນ້ອງຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ບ້ານນາແພກ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ກັບລາວນີ້ມາຢູ່ນຳຜົວ.
ຢູ່ນຳຜົວ.
ເຈົ້ານະມາຢູ່ນຳຜົວເນາະ.
ໂດຍ ລາວເອົາມາເຮືອນ ລາວກໍບໍ່ມີຄົນ
<laughs>
ຂອງລາວກໍຜູ້ດຽວ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ພໍໄດ້ຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານນະ ພໍໄດ້ດຳໄຮ່ດຳນາ ລາວກໍຜູ້ດຽວດຳ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ມາກໍຜູ້ດຽວໄດ້.
ຜູ້ດຽວໄດ້ແຕ່ລະປີ.
ລາວເຮັດຜູ້ດຽວເບິດນີ້ ພໍໄດ້ລ້ຽງ ພໍໄດ້ເຮັດກິນເຂົ້າໃສ່ແມ່ລາວ ລ້ຽງແມ່ລາວໜ່ອຍຮະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ແມ່ລາວກໍເຖົ້າເປີເປີ ລາວບໍ່ເປັນດຳ.
ຈ້າງ ບໍ່ມີເງິນ ເຂົ້າກໍບໍ່ດີ ແຕ່ຢູ່ຈອດນະ ປີວັດປີບໍ່ປີອຶດ.
ລາວບໍ່ໄດ້ຈ້າງ ເຮັດຜູ້ດຽວ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ລູກໄດ້ເມຍນະ. ລົກກ້າດຳນາກໍຜູ້ດຽວລາວ.
ເຈົ້າ.
ບັດນີ້ນະ
ນ້ຳກໍຢູ່ຄັກຢູ່ເນາະ ແຖວນີ້ກໍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວປູກມັນພ້ອມ.
ໂດຍ ປູກມັນພໍໄດ້.
ພໍໄດ້ຂວັດ ພໍໄດ້ຂາຍນຳໝູ່ເລັກນ້ອຍ
ອັນໄດ້ດອກເທື່ອລະແສນ.
ເຮັດເອງມັນວ່າແຫຼະ.
ຫາກະປູກອັນນີ້ເນາະ ມັນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາປູກ ພໍໄດ້ຊື້ນະບ່າວເອີຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຢ່າ ຢ່າຫຳຢ່າ ມາແມ່ແກະໃຫ້ມາ ມາ.
ຢ່າມັນ.
ກຳລັງດື້ຊ້ຳນະ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ກໍ
ນີ້ເບິ່ງ ເບິ່ງໜ້າບ່າວ ເບິ່ງໜ້າບ່າວ
ເບິ່ງໜ້າບ່າວ
ເບິ່ງໜ້າບ່າວດູ. ຍິງໜ້າບ່າວດູ.
ປາກເນາະ ແມ່ມໆ ຂໍກິນຂະໜົມ ແມ່ມໆ ແມ່ມໆ ບ່າວລືມຂະໜົມ.
ແລ້ວວ່າລືມຊື້ຂະໜົມມາຝາກຊ້ຳ. ພ້າວ
ບ່າວບອດໄດ້ຊື້ມາສອງຖົງ.
ມື້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ. ຊື້ມາຝາກຫຼານນ້ອຍ. ມາກັບເມຍເພິ່ນດອກ ເມືອແຕ່ເຊົ້າ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ມາເບິ່ງນ້ຳເບິ່ງໃນກ່ອນ ມາ ມາເອື້ອຍ ມາ ເອົາໄມ້ເຮົາດູ. ຊິແລ້ວຍາມໃດຈັກໂມງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ?
น้ำเราก็เอาอยู่ไฮ่นานี่เลย พี่น้องเนาะ ก็ง่ายอยู่ หิ้วเอาอยู่ในไฮ่นานี่เลยนี่เนาะ โอเค น้ำเปื้ออยู่พี่น้องเนาะ คักอยู่ น้ำเราก็อ่างคักอยู่ สิเป็นตาแล้วอยู่บ่อ้ายมื้อนี้ แล้วอยู่เนาะ โดย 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 <laughs> จักเม็ดจั่งสิพอฮะ 30 เมตรบ่ หาก็ได้ 20 ปลายแหละ 22 เจ้า 30 เมตรแล้วได้ว่าซั่น แตกจะจะหน่อยเนาะ ดินมันจะเป็นดินนานา ดินแข็ง ดินแข็งแหน่จักหน่อย ดินดาน ดินดานบุ่นขึ้นมาอึกทึกพี่น้องเอ้ย อ่ะ เร่งขึ้นพี่น้องเอ้ย โอเค เยี่ยม เร่งเข้า มันเป็นดินดานนะ ดินดานอ่อนๆ แข็งๆ แหละ เบิ่งยากๆ จักหน่อย บ่เราส่วนเนาะ โต ก็ได้ 22 เมตรว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณ 30 เมตรพอ เดี๋ยวต่อไม้เขาอีกบาด แตกจ้า เพิ่นหมุนเข้าในนี่เลยพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ถือว่าเริ่มแล้ว บุญต่อพี่น้องเอ้ย แตกสวดสวดเนาะ อ่ะ นี่ว่ากำลังช่างเพิ่นกำลังเริ่มดำเนินการพี่น้องเอ้ย ประมาณช่วงเวลาค่ำๆ พู้นแหละ จั่งสิแล้วก็ได้เนาะ บ่ลี เดี๋ยว อ้ายมีแต่อันรถจักรอ้ายขี่ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ไปอยู่ อันน่ะ ไปซื้อเอ็มร้อยเอ็มแล้วมาให้ช่างเพิ่น อยู่ร้านค้า เฮาลืมซื้อมา ซื้อเอ็มร้อย ซื้อมาโลด น้ำเย็นๆ น้ำอัดลมมาเล่มน่ะ เจ้าก็อยากหยังก็ซื้อมาโลด พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าช่างกำลังเริ่มแล้วบาดนี้ แต่เฮาสิไปทางในพุ้นก่อน ซื้อมาโลด เจ้าอยากหยังก็ซื้อมาโลด ซื้อขนมมาให้หมอหำนำแน่ก็ได้ กินข้าว ไป โอเค เดี๋ยวเฮาตอนแลงเฮาสิมาใหม่เด้อ
โดย โดย
มา เฮามาเบิ่งนี่ก่อน เดี๋ยวเพิ่นแล้วเดี๋ยวสิมาจ่ายเงินจ่ายทองเพิ่น
สบายดี
โดย
สบายดี
<laughs> หิวข้าวติ พี่น้องเอ้ย เอา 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 เอาเลยมาเบิ่งน้ำเบิ่งในเพิ่นนี่แหละ กำลังเริ่มเจาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวช่วงแลงๆ สิเข้ามาจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่น เดี๋ยวให้อ้ายเราไปซื้อเอ็มร้อยมาสู่ทางช่างเพิ่นกิน เดี๋ยวบ่าวลีมาพุ้นละ ไปเฮือนน้องปลาก่อน ทีมงานถ่าอยู่พุ้น บ่าวยาวบ่าวตูนมานำกัน คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อ ฮ้อนเลย โอเค สำหรับคลิปนี้กับบ่าวลีเองเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเป็นอย่างสูงที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจเนาะ ขอบบุญขอบคุณแม่วันสุริเพชรเพิ่น ที่เพิ่นได้เมตตาช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยแต๋วลาวเนาะ ที่ได้เจาะน้ำให้ลาว ให้ลาวมีน้ำมีในใช้พี่น้องเอ้ย ให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง ให้เพิ่นเป็นฮ่มเป็นเงาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งผู้ทุกข์ผู้ยากต่อไปเด้อแม่เด้อ ให้เจ้าเฮงๆ ปังๆ กิจการรุ่งเรืองเนาะ สาธุ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สบายดี อยู่ดีมีแฮง เจริญในศีลในธรรมเบิดสุผู้สุคน ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย